สวัสดีครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระครับผม หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า บางพระ Sink Keep the Water นะฮะ เป็นสถานที่หนึ่งเนาะที่คนชลบุรีเนี่ยชอบมาพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายกันนะครับ มีถนนเขาเรียกว่าคันแดมเป็นที่ที่แบบวิวดี แล้วก็พื้นเรียบสามารถปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งได้แต่เดี๋ยวนี้เขาน่าจะไม่ให้เอาจักรยานเข้าแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยโซนบางพระเนี่ยก็จะเป็นโซนสำหรับนักปั่นนะปั่นรอบอ่างเก็บน้ำเลย ถ้าอยากให้ทำเกี่ยวกับปั่นจักรยานรอบอ่างลองคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับบางพระลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับเผื่อผมจะเอามาทำบ้างอย่าลืมมาเที่ยวกันครับอ่างเก็บน้ำบางพระสวยมากสำหรับผมมันก็เป็นที่ที่สามารถมานั่งหย่อนใจได้สบายๆ ผมว่าพื้นที่บางพระมันดีกว่าบางแสนอย่างหนึ่งตรงที่ว่าผู้คนที่เนี่ยส่วนใหญ่มาเพื่อออกกำลังกายนะไม่ได้มาเพื่อนั่งกินหรืออะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ค่อยมีขยะ มันก็เลยรู้สึกว่าเราฮิวตัวเองกับธรรมชาติได้มากขึ้น จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะก็อยากจะให้ช่วยกันรักษาให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะสามารถทำได้จริงๆอ่ะพื้นที่ที่แบบไม่ได้มีขยะ